ตรงนี้เป็นช่วงหัวเรือนะครับ หัวเรือก็จะมีเรือทัก คอยดันหัวเรืออยู่ นะ แล้วก็ท้าย ท้ายจะดึงดึงนิดหน่อยนะครับ เชือกตึงนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมา เอ่อต้องบอกตรงนี้ก่อนหาสาระความรู้จากที่ ช่องตรงนี้ก็ต้องขออภัยบอกผ่านไปก่อนนะครับ ผมแค่ นำภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็อธิบายตามความเข้าใจของผมนะฮะ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วย ครับ ถ้าจะ หลักการเป๊ะเป๊ะนี่คง ต้อง บอกเพื่อนๆว่า ไปที่อื่นดีกว่านะครับผม นี่ผมแค่มีโอกาส ได้มาสัมผัส แล้วก็เห็นเรือแปลกๆใหม่ๆตรงนี้เก็บภาพมาเลย ฝากเพื่อนๆนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่า เรือบรรทุกสินค้าแต่ละอย่างที่เข้าเทียบ ที่ท่าเรือนี่เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ